ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าลูกลอยไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม เนี่ย มันอยู่ในแทงถังน้ำทั่วไป เนี่ย เป็นระบายน้ำแบบนี้นะ ทีนี้มันเกิดปัญหาคือว่ามันไม่ตัด ก็คือลูกลอยเสีย เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนใหม่ จะทำยังไงนั้น มาดูกันเลยครับ อันนี้คือของใหม่ที่เราซื้อมานะครับท่านผู้ชม มันก็จะมีลูกถ่วง ตัวนี้ข้างในจะเป็นทรายหรือกรวดหนักมาก หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน จะปล่อยสายมันก็จะเป็นสายไฟธรรมดานี่แหละครับท่านผู้ชม อันนี้จะมี3สาย แต่ทีเนี้ยเราจะใช้แค่2สาย 2สายคือให้เต็มตัด 3สายนี่มันจะมี2ระบบคือแห้งตัดกับเต็มตัด แต่ที่เราต้องการคือเต็มแล้วให้ตัด จะเอาสายอะไรนั้นมาดูกันครับ นี่จะเป็นมาจากของเดิมมัน นี่เราจะดู เราจะวัดเอาเท่าเดิมให้ปริมาณน้ำมันเท่าเดิมคืออันนี้ก็อยู่ที่เดิมของมัน เราร้อยสายกัน ร้อยเข้าไปเลย ก็ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป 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 นี่นะฮะ มันอยู่ที่เดิมมัน อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันดึงแล้วก็จะล็อกอัตโนมัติเลย ล็อกทันทีเลย ไปประมาณนี้ พอเท่ากันเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาตัวนี้ให้เท่าเดิมอีก นี่ประมาณนี้ แล้วก็มาร์กนี้ไว้ นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็ม้วนเลย ม้วนเลย ม้วนเลย เนี่ย ม้วนไว้แค่นี้แล้วก็ใช้เทปพันไฟไว้ก่อน ถ้าจะให้ดีต้องมี cable tie ครับ เราจะไม่เวลาเปลือกน้ำมันไม่โดนน้ำมันจะไม่เปียกไม่ยุ่ย
ไม่รู้กะว่าจะให้ล้างบ่อแต่กลายเป็นว่าน้ำมันเหลือครึ่งเกินครึ่ง ก็เลยเออช่างมันเถอะ
นี่จะเป็นสายของเก่าเดิม มาจากตู้ไฟ เราจะลองแกะ พอเราตัดสายเรียบร้อยปอกเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เราจะเข้าสายเลย เข้าตามสีเลยเนี่ยมันมี3สีตรงกันเป๊ะเลยนะ เราจะเข้าตามสี เพราะว่า เราเข้าไปสลับสายอยู่ในตรงในตู้ไฟ เราจะเอาสีอะไรใช้กับสีอะไรแล้วก็เอาตรงตู้ไฟและที่เราเข้า3สีน่าจะมีเหตุผลครับท่านผู้ชม นั้นบางทีนานๆไปเขาจะสลับเป็นเอา แห้งตัด กับระบบเต็มตัดตอนนี้เขาใช้ระบบเต็มตัดอยู่ พอต่อเสร็จแล้วก็ พันเทปเลย ก็สัก3รอบ3รอบใกล้ๆ ก็สีต่อไป สีฟ้าดีกว่า อยู่ในคลิปยัง มันจะมีสว่านไร้สายมันจี้เข้าหัวเนี่ยหมุนจี๊ดเหมือนสว่านเนาะ ขนาดแค่หมุนปลายสายไฟมันก็ยังใช้สว่านสุดยอดเลยว่ะ ก็พันเทปเข้าไปสัก3รอบเหมือนกันท่านผู้ชม3รอบนี้แล้วก็รอบ เปลือกในรอบนอกเราก็จะพับอีกทีหนึ่ง ต่อไปสีดำ ตามสีเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็รวบ เลย อีกสัก3รอบเหมือนกัน นี้ได้4รอบ5รอบเลย กันชื้น พอเราต่อเสร็จแล้วพันเทปเสร็จแล้ว เราก็จะ มัดด้วยสายไฟเลย นี่เลย แล้วก็จะเอาลง แบบนี้เลย นี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะลอยน้ำตุ๊บป่องแบบนั้น พอเต็มขึ้นมามันก็จะลอยท่าตั้งให้มันตัดแค่นี้เอง สำหรับการเปลี่ยนลูกลอยไฟฟ้าบนแทงน้ำนะครับ อันตรายมากเกี่ยวกับฟืนไฟก่อนทำงานก็อย่าลืมเอาสวิตช์ไฟลงก่อนนะครับ ก็สำเร็จเสร็จงานครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกลอยปั๊มน้ำลูกลอยไฟฟ้านะครับเนี่ย ตัวเนี้ย มันควบคุมแทงน้ำ แทงน้ำนี่อยู่บนดาดฟ้านะครับท่านผู้ชม ดูดิ ดูดิ บนแทงน้ำเลยอยู่สวนหลวงนะ เนี่ยข้างหน้านี่คือสวนหลวงร.9เลย ก็สำเร็จเสร็จงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ